มันขับรถเกี่ยวเพิ่งไปส่งไปเนี่ย
รถเสียจอดขวางทางออกไปก่อนเลยครับ
ไปเกี่ยวอยู่แถวแถวโคกสำโรงอ่ะ
อืม
ไม่เชื่ออีก
พี่ไม่แสนรู้ชิบหายเลย
อันนั้นไกล
อืม <laughs>
อันนั้นไกล เองกลางคืนเนี่ยบอบแน่ๆฉีดยาเสร็จแล้วมาวิ่งงาน
ผมว่าทางที่ดีนะ
ทางดีวิ่งสะดวกกันเนาะ
อืม
ไปเสีย
ไปใช่ไหม
ครับ บริการบริการกับเขาเลยนี่
ปวดหัวเลยป่ะ
ค่าเขาว่าได้เลยนี่
เอาแค่ค่าปลาทูกับพ่อเจ้าอ่ะ
เมื่อกี้ผมได้เกือบ 10 เที่ยวแล้วอ่ะได้กี่เที่ยวนี่ นี่10
หกเที่ยวเจ็ดเที่ยวเอง
พูดมากกว่าคนในหินอ่ะ
เออ คนได้หินนี่ ฟันแตกไหนยังไหนขอดูฟันหน่อยสิ
ไปแอบวิ่งหินคนเดียว
เออ กินแต่หินกินแต่ทราย
นี่
ไปก่อนเลย
ไป ขันน้ำเงินอ่ะเดี๋ยว ไปด้วย <laughs> เดี๋ยวไปกับ นิตศาสตร์รถดำซิ่งนะครับ โอ้ โห เตรียมลากเลยนะนี่ กล้าขึ้นไหมวะรถเขาสะอาดจังเลย
ไปขึ้นไปเลย
โอ้ อ้าว อะไรจ้ะ นู่น โอ้ว่าแต่จะเปิดเพลงให้ฟัง ว้าทำไมเซนี่ทางานเก่งเลยวะ
อะไร
ช่วงเขาหยุดนี่ไม่หยุดเลยเนาะ
โอ้พอมีบ้างแหละ
ฮะ
พอมีบ้างอะเนาะ
ใช่บ่
ไม่ดิ้นรนความจนมันบังคับ
เอ๋ไม่ดิ้นรนความจนมันมาครับเป็นว่า
จะเปิด
ฤดูกาลนี้จะอยู่กับผมเลยใช่ไหมนี่
อยู่นี่แหละจะไปไหน
นะว่าแต่ไปทางนู้นทางนั้นทางนี้ มีงานหินก็เรียกกันหน่อยเด้อ
เออก็เรียกอยู่
วิ่งเสร็จแล้วค่อยเรียก ไปเก็บตังค์ให้บ่
เที่ยวเดียวเนาะ
เดี๋ยวนี้เห็นหินเดินทรายบ่อยนะเดี๋ยวนี้นะ
ก็พอหลอกก็ได้มั่งเลย
เออ
ยังไงนี้ไม่มีอะไรจะถ่ายใช่ไหม ถ่ายกันเองใช่ไหม
ใช่ใช่ ไปครับอันนี้ออกมาได้กี่เดือนแล้วเนี่ย ปียัง
เกือบแล้ว
เกือบปีแล้วเนาะ
เกือบไปหมดแล้ว เกือบไปหมดตั้งแต่ ใส่ฟิวเยอะแล้ว
ใช่อ่ะเป็นไรฟิวมันเป็นไร
ใส่ฟิวหนาเกินไปไงพอใส่หนาเกินไปใช่ไหม
อืม
ไฟมันลัดวงจรลัดวงจรแล้วมันไม่ตัดเลย
ไฟไหม้ไหม
ไหม้ไป8 เส้น
ไหม้อันไหน ไหม้ฟิวของอะไรถามหน่อย
ของเกียร์ถอย
อ๋อไฟเกียร์ถอยนะ
อันตรายนะพี่น้องนะฝากไว้นะ
โอ้แล้วปกติเราใส่ฟิวอะไร
ถ้าใส่15 แอมป์เดี๋ยวพอดีเลย
ใช่ไหมทุกระบบเลยใช่ไหม15 แอมป์หมดเลยใช่ไหม
ยกเว้นแอร์ถ้าจะใส่ main ประมาณ30 30 40
อ๋อ แล้วเวลามันไฟมันมาแรงมันไม่ตัดใช่ไหมมันก็ไหม้เลยใช่ไหม
มาลงโครงไง
เออ
ยิ่งไอ้พวกใส่ราวไฟอะไรพวกเนี้ยใส่ไฟเยอะๆเนี่ย
อ๋อ เออ ไอไฟใส่ไฟเยอะๆนี่
อันตรายถ้ามันเสียดสีไอ้ตัวถังนะว่าคัสซีนี่
เออ
ฟิวไม่ตัดพอไม่ตัดปั๊บ
อืม
มันก็จะลามทุ่งเห็นไหม
อืม
ไปลามทุ่ง แล้วมันก็จะไหม้ที่ข่าวไฟไหม้นะนั่นแหละ อันตรายชิบหายเลย
อ๋อ
ละลาย
บางคันจอดอยู่เฉยๆก็ไหม้ได้เนาะ มันต่อตรงใช่ไหม
ใช่ มันไม่ผ่านฟิว
อืม โอ้คันนี้เกือบไหม้แล้วใช่ไหม
เกือบแล้ว
แล้วจอดอยู่เฉยๆหรือขี่ไปแล้วมันไหม้
ขี่ใส่เกียร์ถอยแล้วถอยยาว
ถอย อ๋อแล้วมันติดตลอดใช่ไหม
ใส่เกียร์ถอยถอยยาวใช่ไหมแล้วพอมันลัดวงจรปั๊บมันก็
เออ <coughs>
อาร์คไปเรื่อยๆอ่ะพอฟิวไม่ตัดปั๊บ
เออ
สายมันก็เริ่มละลายละลายหาจุดที่มันอ่อนสุดอ่ะ
อืม เออ
จุดข้อต่อที่เราไม่ได้ บัดกรีหรือว่าไม่ได้ทำให้มันแน่นนั่นแหละเริ่มละลาย
เออ อ๋อละลายปุ๊บมันลุกเลยเนาะ
ไฟก็ลุกเลยแล้ว
เราใครเห็นทีเนี่ย
เปิดดัมไงมันได้กลิ่นไง ทีมงานเขาจมูกยาว
อู้ไฟไหม้ไฟไหม้มาดิ ดี
มันควันพวยๆเฉย
ดีตัวมันบ่ใหม่เหมือนขั้นเจ้า
อันตรายชิบหาย
อู้อันตรายเนาะแล้วเจ้าต้องเปลี่ยนฟิวใหม่ป่ะเนี่ย
ใส่เป็น15ธรรมดาแล้ว
อ๋อแต่ก่อนมันอันนั้นเกินอ้าวแล้ว15ธรรมดามันจะไม่ขาดเร็วป่ะ
ไม่ปกติมันไม่กินกระแสเยอะขนาดนั้นหรอกแค่ไฟ LED ธรรมดา
อ๋อ
ไฟถอยธรรมดา ฝากไว้นะพี่น้องนะ
นี่ นี่เกือบ
จะใส่ฟิว
รถเกือบไฟไหม้เพราะฟิวตัวเดียว
อยู่ตัวเดียวไฟลามทุ่ง
ตอนแรกใส่อะไร20
25คุณแล้ว
25
บอกมันตัดบ่อยจัง
อืม
ซี่งามไส้ ไม่ตัดเลยทีนี้
อืม <laughs>
ฟิวแม่งขาหลุดอะ
เออ
ฝากไปถึงเพื่อนๆนะที่ใส่ไฟเยอะๆเนี่ย
อืม อ่า
ขอให้ดูแลแล้วก็ตรวจสอบระบบสายไฟนะ
เออ
ให้มันดีๆหน่อย
อืม
save รถเจ้าของไว้อันตราย
ใช่อันตรายเนาะ
อันตรายจริง นี่มันทำอะไรเนี่ย
<laughs> อันตรายครับ เกือบไฟไหม้ แปรดไหมเนี่ยวนท่ออยู่ไหนเนี่ย
<coughs> ไม่แปรหรอก J Turbo
มีความ ขี่ผ่านหน้าบ้านผมแปรด
ไม่แปรดไม่แปรดตัวนี้ไม่แปรด
ไหนเหยียบให้ฟังหน่อยดิ
ตัวนี้ถ้ารอบ เห็นไหม
อืมหาย
หาย
มาแค่นี้นะไม่แปรดนะ
ไม่แปรดไม่แปรด
เอ๊ะแปรดอยู่
แปรดนิดนึง
ทำอยู่ไหน
ร้านเจ
อ๋อช่างจีนะ โอ้นิ่มดีเลยคันนี้
ใส่ขึ้นไว้
โอ้ไม่ใส่เต็มหรอ
มันจะดังเกินไปอะดิ
ไม่ดังหรอกจะสัดเต็มลำเลย
แม้ พอรถเราหนักๆหน่อยนะ เปรต
เปรดเลยแหละ
เปรต ชาวบ้านมองหน้าชิบหายเลยเปรตเปรต
<laughs> เป็นไงคันนี้งอแงบ้างไหม
ยังเลย
ยังเลยวะ
ยังไม่งงนี่ ออกไปถ่ายคลิปตลอดเลยนะช่วงเนี้ย
อ๋อ
ช่วงนี้มีงานเขาได้คลิปตลอดเลยของเราเนี่ย
เอาพี่ก็ได้หินตลอดไง หินทรายตลอดเลยช่วงเขาหยุดงานนี่แกไม่หยุดครับ
อ๋อ
แกจะไปวิ่งงานหางานวิ่งว่าสาขามันเยอะเลยวะ
แบบนี้ต้องให้เครดิตคนที่เขาหางานเก่งนะ
โอ้แบบนี้มาเป็นนายหน้าให้ผมไป ไม่ต้องวิ่งดินหรอก
เนาะ
เออ
หาแต่งานกินในหน้าเนาะ
กินนายหน้าขายรถทิ้ง
อืม
ปุ๊บเอาเงินที่ขายรถอ่ะเอามาเติมน้ำมันมอไซค์
ใช่
ขี่หางาน <laughs> เอาจริงๆเป็นล้านอะหางานได้เยอะนะ สมมุติถ้าขายได้ประมาณ 8-9 แสนนะ เอามาเติมน้ำมันวันละ100ไป ได้นานอยู่แล้วก็ค่านายหน้าอีกหนึ่ง ใช่ช่วงนี้เสี่ยมิมไม่ได้หางานไงแกขับแมคโครก็เลยให้พี่ขายรถทิ้ง <laughs> แล้ว
หางาน
เอาเงินที่ขายรถอะไปเติมน้ำมันมอไซค์มาขี่หางาน
แล้วก็วิ่งหางาน
ลงทุน
เดี๋ยวพี่จะกลับไปคิดดู แต่ข้อเสนอนี่น่าสนใจนะ
ใช่
เอาไอ้คันเขียวไปก่อนไหม
ไม่ผมหางานไม่เก่ง <laughs> อันนี้จริงอ่ะ
อ๋อ
ไอคนหางานไม่เก่งไม่ต้องไปทำนะครับ ถ้าใครหางานเก่งนี่น่าเล่นนะ โอ้ยคิดดูในหน้าต้องลงทุนอะไร ใช่ไหม
ได้
แค่รู้จักเยอะ พูดเป็น ต่อรองเป็นใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องไงฟังเอาไหม
อ่ะเรามา
ไม่เอาเลย
<laughs> เอา
อันตราย
อันตรายอ่ะ
อันตรายอันตรายไม่เอา
ปลาเดินเหรอ
เออ
อ๋อ <laughs>
ปลาเดินไง
อย่าหยุดนะ
เออ
<laughs> เดินต่อไป
ปลามันเดิน
เออ
เออไม่ใช่หยุดให้เดินไม่ได้ให้หยุดให้มันเดินไป
เออ อืม เออ เออ
บอกให้เดินก็เดิน
เออ
ห้ามเดิน
ห้ามหยุดนะ <laughs> มุกเก่าอีกแล้วฮะ
ไม่เอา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 พี่เกียรติไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
รู้ว่าเสี่ยงอย่าไปทำ
<laughs> เอ้ยแต่คงต้องคอลองนะพี่ สักหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เอา
กลัวบินวะ
เดี๋ยวบิน
<laughs>
เดี๋ยวไปนั่งห้องแอร์เย็นๆอีกแต่ร้อนอ่ะ
เหรอ ต้องไปคุยสัมมนาอีก พวกคันนี้ซื้อสดมาสบายเลยเนาะ สบายกระเป๋าอ่ะ
เบา
<laughs> ฮะ
อันนี้เบา
เบา
เบาวิว
เบาอยู่ <laughs> จริงๆนะใครซื้อเงินสดเนี่ยซื้อรถเงินสดนี่สบายครับใครว่าไม่สบายครับ
ไม่ใช่เงินสด
ไม่ต้องรับภาระเลย นะ
เราซื้อเงินสดแต่เราก็ไปผ่อนกับอย่างอื่นด้วย
อ๋อใช่เหรอ
เรามีแนวทางอยู่
มันมีแนวทางแนวคิด
ใช่เรามีแนวทาง
อืม นี่จะเป็นที่ลง2,000 ไร่เราครับ แต่ที่100 เที่ยวครับ <laughs> ไม่สมที่เลย
งานของเรานี่ไม่ค่อยได้หยุดนะ
ไม่ไร ฮะ
ไม่รถพังก็เสีย ใช่
<laughs>
งานเรามีตลอด
อืม
เนี่ยหมดจากเนี่ยเราก็พักผ่อน
เออ
ทำงานแบบสบายๆทำ5
เออ
วันหยุด7 วันอะไรเงี้ยทำ5 วันหยุดเดือนหนึ่ง
นี่เป็นสโลแกนของแกนะ แต่ไม่ใช่สโลแกนของผมนะครับ <laughs> อืม
ไม่ลาดไม่เลี้ยงไม่ดุมไม่บอก เราไม่ทำ
ได้ โอ้ ปู่ผมก็หางานเก่งเหมือนกันนะ ดูสิ
อันนี้เป็นเครดิตของใครเนี่ย
ฮะ ของตะปรี
ของตาปรีเหรอ เยอะ ชักอยากจะกินในหน้ามั้ง
นี่อยู่แล้ว <laughs> นี่ แกมาเดินโบกเลย อาเทตรงนี้ได้บักหามได้
ใส่ถอย
ว่าถ้าเทแบบนี้มันแกจะเอามาทำอะไรปะ ถ้าเทตามเนาะหรือเทตามงบเนาะน่าจะเทตามงบ ตรงนี้ งบมีเท่านี้เราก็เทเท่านี้ครับ แอร์เขาเย็นๆอ่ะ
เย็นเย็นยันไข่อ่ะ
ใช่ไหม ถุยน้ำลายไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้แข็ง
เออมาเลยเว้ย เสียติง แล้วก็เสียฮี
ไม่สนิทกับซองใบหรอใบเดียว
อย่าง อ้าวเสียฮิง อ๋อเสียฮิงจะเข้ามาทางนี้ใช่ไหม
หมดหรือเปล่าเนี่ย วางไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงเหรอ <laughs> ถึงจะมีเรื่องงานเราจะคือเกตะกี้ตม
อะไรวะ
นี่ครับ
เดี๋ยวกี้บอกให้ไปเดี๋ยวก็บอกให้ขึ้น วางไม่ลงอ่ะ
ถ้าอยากติดตามแกเข้าไปติดได้นะครับ นิดประสาทใช่ไหม
นิดประสาทรถดำซิ่งนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ
นิดประสาทร้อน
พอแล้ว
<laughs> ไม่ใช่นิดประสาทร้อนใช่ไหม
ไม่ใช่ประสาทร้อน
อ๋อประสาท รถดำซิ่ง
นิดประสาทรถดำซิ่งนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมนิดประสาทรถดำซิ่งนะครับ <laughs> เอาบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ยี่ ลงไหมเนี่ยไปด้วยไหมเนี่ย
ไปไม่ลงหรอกอยู่กับพี่ด้วย